วัสดีครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนน้ำปลาครับ ปลาดุกรัสเซียครับ ในระยะเวลาเดือนปลายครับเนาะเดือนน้อยๆครับเบิดยังบ่ถึงสองเดือนแต่ อันนี้ครับ คัดแยกปลาตัวน้อย ออก ไปอยู่ในกระชังใหม่ครับเนาะ สั่งกระชังบกมา เอาปลาตัวใหญ่ไว้เพราะว่ามันแน่นแออัดเกินไปครับ เลยต้องคัดแยกออกเอาปลาตัวน้อยเอาไปเลี้ยงไว้ในกระชัง นี่ครับ มีทั้งหมดอยู่ สี่บ่อครับเนาะบ่อละร้อยบ่อกว้างเมตรคูณเมตรครับ เลี้ยงได้หนึ่งร้อยตัวแต่ว่าเวลาใหญ่มาเขาต้องคัดแยกออกครับ คัดแยกปลาออกเพราะว่ามันแออัดครับเนาะ นี่ก็ นี่แหมบ่อครับ นี่คัดแยกเหลือแต่ตัวใหญ่ตัวรุ่นเดียวกันหมดครับ คัดแยกออกไว้จะได้ บ่แออัดกับป่าตัว นี่ครับ อันนี้ก็แฮมบอหนึ่งสี่บอครับเนาะ นี่เป็นบอซีเมนต์ นี่ครับอันนี้จะคัดไว้ให้มันเหลือน้อยครับ ป่าจะได้มีพื้นที่ ว่ายน้ำได้ครับ ปลาดุกรัสเซียครับเลี้ยงมาเดือนปลายครับเนาะยังไม่ถึงสองเดือนเตี่ย กว่าใหญ่พอ พอได้ต้มแล้วครับเนาะ พอได้ต้มพอได้แกงได้แล้วครับ อันนี้ครับกระชังบกครับตี ลงไปมันว้าครับ อันนี้ความกว้างคือหนึ่งเมตรคูณสองเมตรห้าสิบ ความสูงอยู่ตีห้าสิบเซนครับ นี่ยังมาถึงเมตรทับเมตรจะสูงน้อย นี่ก็เลยคัดแยกออกมาเอาปลาตัวน้อยออกมาผ่อง แล้วก็ปลาตัว ใหญ่เหี่ยพ่องครับเผื่อบ่ให้มันแออัดในบ่อ ก็เลย เอามาคัดแยก น้องนี่ครับอันนี้ประมาณ ไม่ร้อยครับเนาะเป็นร้อยกันนี่อยู่ในนี่นะ มาคัดแยกออกมาครับ อันนี้เป็นกระชังบก ชังบกครับ นี่กระชังบก ทำง่ายๆครับมีไม้เอาไม้หวก กั้นกั้นกั้นไว้ นี่ มันจะได้มีพื้นที่ว่ายน้ำ หากินบ่ต้องแย่งอาหารกันหลาย มันจะได้ใหญ่ต่อๆกันเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวครับ ป่าจะใหญ่จ้าน้อยแต่ก็มีวิธีที่จะเลี้ยงอยู่ครับเนาะ การให้อาหาร การบ่ทำให้ปลาเครียดพวกนี้ครับ ก็จะใส่ อี เอ็ม ลงไปตัวครับเนาะเพื่อป้องกันการแบคทีเรียหมู่นี้และใส่เกลือ เกลือแกงครับลงไปตัว เพื่อฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อ โรคในน้ำครับ หน้าหนาวปลาจะเป็นโรคกันหลาย นี่ของผมต้องใส่เกลือครับเนาะ เกลือที่เขาใส่กินกับข้าวเนี่ยใส่ นี่ครับ ทั้งหมดนี่มีอยู่สี่ร้อยกว่าตัวครับสี่ร้อยครับเนาะ ตายไปเฮพ่อง เปลี่ยนน้ำบ่อละ นี่เอาเกลือใส่ตัวครับบ่ทำให้ปลาเครียดจะทำให้ ปลาบ่เครียดครับเอาเกลือใส่ตัว ใส่ อี เอ็ม ลงไปเหี่ยสักสองจ้อนเนาะสองจ้อนช้าก็ได้ สองจ้อนกินข้าวสองจ้อนแกงเนี่ย นี่ปลาตัวใหญ่แล้วครับ แกงส้มได้แล้วครับนี่แกงส้มได้ เดือนไปครับปลาดุกรัสเซียครับใหญ่เร็ว ครับผมคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเนาะ ขอบคุณกับการที่ตามและรับชมครับอันนี้คือกระชังมกที่แปลงวันว้าครับ ขอบคุณกับการติดตามและรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับเด้อ ขอบคุณและสวัสดีครับ